สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายเกิดผลแฉเดือดทนายรีดเงินผู้กำกับโจ้ 20 ล้านบาทแลกคลิปจริงหรือไม่ถามถ้าตนเองได้รับคลิปมา1สัปดาห์ก่อนแต่ไม่ยอมเปิดเผยจะเป็นทนายที่แย่แค่ไหนจากกรณีมีการเผยแพร่คลิปเหตุการณ์พันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์หรือผู้กำกับโจ้ร่วมกับตำรวจใช้ถุงคลุมศีรษะผู้ต้องหาคดียาเสพติดเพื่อเรียกรับเงินจนผู้ต้องหาเสียชีวิตทำให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนและส่งทีมสืบสวนคดีนี้จนนำมาสู่การออกหมายจับตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดวันที่ 25 สิงหาคม 2564 ทนายเกิดผลแก้วเกิดได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าผู้ต้องหาถูกรีด2 ล้านผู้กำกับถูกทนายรีด 20 ล้านแลกคลิปจริงหรือไม่นอกจากนี้ยังมีการโพสต์เพิ่มเติมด้วยว่าถ้าไม่เปิดคลิปทั้งๆที่ได้คลิปมาแล้วยิ่งเป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรมมากกว่าต่อมาทนายเกิดผลได้โพสต์อีกข้อความระบุว่าถ้าผมได้รับคลิปจากผู้กำกับคลุมถุงดำมา1อาทิตย์ก่อนแต่ไม่ยอมเปิดเผยต่อสังคมตามเจตนาของตำรวจชั้นผู้น้อยและไม่ยอมส่งมอบพยานหลักฐานให้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ผมเป็นทนายที่แย่แค่ไหนหรือยิ่งไปกว่านั้นถ้าผมเอาคลิปนี้ไปต่อรองผู้กำกับเพื่อเรียกรับผลประโยชน์ผมจะเป็นทนายที่เลวแค่ไหนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ